สวัสดีจ้า สวัสดีชาวราศีกันย์ ลัคนากันย์ค่ะ ราศีกันย์ The Sun โผล่ออกมาก่อนเลยนะ ใบที่1 และ6ถ้วยใบที่2 และกงล้อแห่งโชคชะตา ราศีกันย์ดวงดีมากๆ ดวงชะตาฟ้าเปิด พบเรือนการเงิน พบเรือนเพื่อนฝูง ดาวไปสถิตกองอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นคนราศีกันย์ส่งท้ายปลายปี รอรับเลยค่ะ ชื่อเสียง โอกาส ความหวัง กำลังใจ ความสำเร็จ โอกาสจุดเปลี่ยน การเรียนรู้ การพัฒนา การเดินทาง โอกาสเก่าๆ connection เก่าๆ เพื่อนฝูงเก่าๆ บริษัทเก่าๆ เจ้านายเก่าๆ คนถือช่อดอกไม้มาให้ คนราศีกันย์กดไลค์กดแชร์สาธุ16 สาธุ16 เดือนนี้เป็นเดือนแห่งโอกาส ใครทำ YouTube ใครเป็นดารานักร้องนักแสดง ใครจะประกวดนางงาม ใครจะสมัครเป็นกีฬาทีมชาติ ใครจะสอบ ใครจะแข่งขัน ใครอยากจะทำผลงาน ดวงชะตาฟ้าเปิด เงินมาชื่อเสียงมาความสำเร็จมา อย่ามัวแต่งอมืองอเท้า ลุยขี่ม้าพุ่งกระโจนไป แสงสว่างมองเห็นทาง มองเห็นโอกาส มองเห็นทาง มองเห็นโอกาส ชีวิตเจริญรุ่งเรืองขึ้น เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เปลี่ยนงานย้ายงาน ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้พัฒนาตนเอง บางคนได้ไปถึงเมืองนอกเมืองนา 6ถ้วยหมายถึงข้อเสนอ หมายถึงโอกาส ความสัมพันธ์เก่าๆ ที่ทำงานเก่าเพื่อนเก่า หยิบยื่นข้อเสนอและโอกาสดีๆมาให้ ใครทำธุรกิจส่วนตัวหรือเปิดร้าน จะมีเงินมีงานมีชื่อเสียง ซึ่งจะส่งผลต่อการเงิน บางคนทำคลิป รีวิวร้านตัวเอง 1 คลิปเปลี่ยนชีวิตขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า บางคนค้าขายออนไลน์จังหวะนาทีทองมา บางคนมีชื่อเสียง มีคนจ้างรีวิว มีคนจ้างงาน การเงินการงานไปในทิศทางเดียวกัน รวยขึ้น สภาพคล่องทางการเงินดีขึ้น ได้งอกเงยได้ลืมตาอ้าปาก ใครที่สุ่มเสี่ยงต่อการถูกหลอกถูกโกงถูกทรยศหักหลังถูกเบี้ยวหนี้ มีโอกาสที่ลูกหนี้ทักกลับมา คนเก่าๆทักกลับมาเอาเงินมาคืนเอาเงินมาให้ โอกาสทางการเงินลูกค้าเก่าๆดีลเก่าๆที่เราคิดว่าไม่น่าจะได้แล้วหมดหวังสิ้นหวังแล้วอยู่ดีๆก็ติดต่อมาจะซื้ออยู่ดีๆก็ติดต่อมาตกลงเจรจาทำสัญญาสำเร็จใครจะซื้อรถซื้อบ้านใครจะขายรถขายบ้านก็สำเร็จสมหวังดังใจในช่วงเดือนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงการเงินที่ดีข้อเสนอดีๆทางการเงินมีคนหยิบยื่นมาทำอันนั้นไหมเงินเท่านี้ผลประโยชน์เท่านี้ผลตอบแทนเท่านี้ รวยขึ้นเจริญขึ้นบางคนมีโอกาสได้ซื้อรถบางคนมีโอกาสได้ไปเมืองนอกมีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างประเทศบางคนได้เรียนต่อศึกษาต่อการเงินดีมากเลขทะเบียนรถให้โชคให้ลาภเลขเก่าๆที่เคยตามให้โชคให้ลาภเด็กหรือบุตรหลานบริวารให้โชคให้ลาภเพราะฉะนั้นดวงดีดวงเด่นก็ต้องมีอะไรที่เป็นที่พึ่งทางใจสามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภ มีพระศิวลีพระอุปคุตพระสังกัจจาย สามองค์นี้ เน้นการเงินเน้นโชคลาภพระศิวลีมีลาภแน่นอนบูชาไม่อดตายพระอุปคุตบูชาแล้วดีเงินเข้าตลอดป้องกันผีป้องกันภัยขจัดศัตรูหมู่มารพระสังกัจจายเสริมเสน่ห์เสริมเมตตาอยู่ดีมีสุขอุดมสมบูรณ์239 บาทรวมจัดส่ง พญานาคนาคเกี้ยวนาคกระบาดบูชาแล้วดีมีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตาย239 บาทรวมส่งเสริมเสน่ห์เสริมดวงความรักด้วยแต่ถ้าจะรับ2ชุดนี้โปรโมชั่นพิเศษส่งท้ายปี399 399 แถมผ้ายันให้ด้วยแคปหน้าจอไว้เลยเสริมดวงค่ะชีวิตที่บอกว่าดวงดีแต่ไม่มีอะไรเสริมมันก็ช้าหน่อยนะจ๊ะสำหรับการเติมน้ำมันตะเกียงการทำบุญกับเด็กกำพร้าการทำบุญกับแสงสว่างก็เพิ่มโอกาสนะ ใครจะทำบุญกับเด็กกำพร้าประจำเดือนธันวาคมทักแชทส่วนตัวมาได้ทำที่วัดดอนจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่สำหรับเรื่องของความรักถือว่าดีมากคนโสดมีโอกาสได้เจอคู่แท้โสดสนิทมีโอกาสได้เจอรักข้ามรุ่นรักต่างวัย โสดไม่สนิทมีโอกาสได้เจอคนรักเก่า กงล้อเนี่ย มันเหมือนกงเกวียนกำเกวียนหมุนเวียนมาที่เดิม คนโสดไม่สนิทมีคนเก่ากลับมาง้อกลับมาขอคืนดีคนโสดสนิทเป็นรักข้ามรุ่นรักต่างวัยบางคนมากับเด็กหรือมากับลูกติดสำหรับคนมีคู่อยู่แล้วความรักความสัมพันธ์ดีหันหน้าเข้าหากันปรึกษาหารือพูดคุย วางแผนสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอนาคตออกรถใหม่ซื้อบ้านใหม่ และบางคนที่วางแผนจะมีลูกมีบุตร หรือใครรอคอยเรื่องการมีลูกมีบุตรมานานแสนนาน The Sun เป็นไพ่เด็ก ดวงชะตาฟ้าเปิด เดือนธันวาคมนี้ส่งท้ายปลายปีจะมีเด็กมาเกิด เพราะฉะนั้นเป็นจังหวะดวงดีมาก ต้องกดแชร์ต่อๆกันไป ใครที่ห่วงเรื่องสุขภาพเจ็บป่วยอาการจะดีขึ้น ระวังเรื่องของระบบไหลเวียน หน้ามืดวิงเวียน ระวังปัญหาสายตาหรือแสงสว่างที่จ้ามากจนเกินไป ใครทำงานกลางแจ้ง ใครที่ต้องอยู่หน้าจอ หาแว่นกันแดด ไว้ป้องกันตัวเอง จะก้ม จะเงย จะยกของหนัก ระวังกระดูกสันหลังไว้นิดนึง โดยรวมเนี่ย ไม่มีอะไรแย่ ถ้าเอาตรงๆเป็นจังหวะดวงที่ดีมาก ใครอยากเช็คดวงส่วนตัว รับดูดวงส่วนตัวด้วยไพ่ยิปซีค่ะ เริ่มต้น1คำถามเปิดไพ่ยิปซี 39 บาท โทรคุยเปิดพื้นดวง 349 บาท 2 ชุดนี้โปรโมชั่นฟรีนะคะ ส่งฟรีนะคะ 399 ชุดเดียว 239 รวมส่งเช่นกัน กดแชร์คลิปนี้ไป แคปหน้าจอไว้นะ เดือนนี้ดีที่สุดโอกาสมาถึง ชื่อเสียงมาถึง ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองมาถึงคุณนะคะ โชคดีมีสุขนะคะ ราศีกันย์ สวัสดีค่ะ